ท่านข้าวชาวใต้ข้าวเล็กนะครับมาเลยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับเร่งคลี่คลายคดีคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงชาวแคนาดาที่เราเล่าไปแล้วเมื่อไรแต่ว่านะครับเสียชีวิตหน้าวิลล่ารูในพื้นที่ตำบลราไวย์อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตครับ จากกรณีซ่องคนร้ายนะครับใช้อาวุธปืนยิงชาวต่างชาติเสียชีวิตหน้าวิลล่ารูในพื้นที่ตำบลราไวย์อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตล่าสุดเมื่อไรแต่ว่าครับพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยศทุกนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการนะครับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการพลตำรวจโทอัมพลบัวรับพรนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8และคณะได้เข้าร่วมประชุมเร่งรัดติดตามคดีการสืบสวนสอบสวนกรณียิงนายชิงแมนดิฟสัญชาติแคนาดาถูกยิงเสียชีวิตนาวิลล่าในพื้นที่ราไวย์โดยมีตำรวจสืบสวนจุดคลี่คลายคดีดังกล่าวเมื่อเดินทางมาถึงห้องประชุมชั้น3ตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตนะครับก็ประชุมกันทันทีนะโดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนแต่อย่างใดครับ
ทั้งนี้ก็คาดว่าจะมีการสั่งการให้หน่วยที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่ะแรงตรวจสอบประวัติให้ชัดเจนว่าผู้ตายนี่เป็นใครมาแต่ไหนค่ะแล้วก็มีส่วนเกี่ยวพันกับคดีผิดกฎหมายอะไรกันมั่งทางในประเทศแคนาดาแล้วก็อินเดียกันหลังจากพันนีพี่เบาเกลียงมีการพบว่าผู้ตายเนี่ยค่ะปลอมแปลงตัวตนโดยการใช้ชื่อแล้วก็พาสปอร์ตของผู้อื่นในการเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยนะก็มีเงื่อนงำตรงนี้แล้วค่ะรวมไปถึงการตรวจสอบด้วยว่าคนร้ายทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนสัญชาติไหนมีประวัติทำผิดกฎหมายแล้วก็มีประวัติผัวพันกับแก๊งมาเฟียต่างชาติแก๊งไหนกันมั่งสำหรับความคืบหน้าล่าสุดของคดีนี้ค่ะในส่วนของบริเวณวิลล่าที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจก็ยังคงเก็บหลักฐานเพิ่มเติมกันค่ะโดยเฉพาะเส้นทางที่ว่าคนร้ายชายในการเข้ามาแล่ลาดเล่าในช่วงที่เข้ามาก่อเหตุค่ะเพื่อประมวลข้อมูลในการติดตาม5คนร้ายให้ได้โดยเร็วรวมถึงมีการนำเชือกมากั้นบริเวณทางขึ้นลงชายหาดที่เกิดเหตุกันโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะท่านก็ได้กล่าวถึงความคืบหน้าเพิ่มเติมว่าตอนนี้คดีก็มีความคืบหน้าไปในทิศทางที่น่าพอใจค่ะแต่ว่ายังไม่ข้อเปิดเผยรายละเอียดอะไรนะแล้วก็ตำรวจก็แรงประสานข้อมูลประวัติแล้วก็ข้อมูลอื่นๆจากประเทศต้นทางทางข้องผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ก่อเหตุอย่างต่อเนื่องค่ะลองฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกันแล้วค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ
กว่าของการสืบสวนก็ถือว่าเราเดินหน้าไป ได้น่าพอใจนะครับ รายละเอียดก็ขออนุญาตไม่เปิดเผยแล้วกัน อันนี้เราได้ข้อมูลจากต่างประเทศมานะครับเราก็ตั้งเป็นประเด็นไว้ แต่ถามว่ามันจะเป็นอย่างนั้น 100% ไหมมันคงตอบไม่มีใครยืนยันได้หรอกว่าเป็น 100% ข้อมูลที่เขาบอกมาก็คืออย่างแคนาดาเนี่ยเป็นข้อมูลของเมื่อ 6 ปีที่แล้ว นะครับ ข้อมูลทางอินเดียเองเนี่ยเขากำลังประสานอยู่ เพราะเขาก็ยังไม่ได้ให้อะไรเพิ่มเติม นะเพราะวันนี้ก็อย่าเพิ่งไปฟันธงว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ก็ถ้าส่วนตัวถามเนี่ยก็ขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลอื่นเลย นอกจากเรื่อง ที่เขาเกี่ยวข้องกับอาชญากรรม
ครับก็ถือเป็นข่าวใหญ่นะครับน้องยิ่งอ้อมเป็นเรื่องเนี่ยที่ทางด้านของเรียกว่ามือหนึ่งของตำรวจเบอร์หนึ่งของตำรวจเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
ตำรวจแห่งชาติเนี่ยท่านลงมาด้วยตนเองนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและก็รองผู้บัญชาการนะครับผู้ช่วยเนี่ยลงมาคลี่คลายคดีนี้ด้วยตนเองก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าจะสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้หรือไม่เพราะถือเป็นเหตุอุกอาจนะครับอยู่ในพื้นที่วิลล่าส่วนตัววิลล่าหรูนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ลบเข้าไปทางชายหาดเนี่ยแล้วมาก่อเหตุดังกล่าวครับ
ค่ะ